ไปดูเรื่องราวดีๆ ซึ่งก็เป็นธารน้ำใจของคนบันเทิงค่ะ ที่ยังหลั่งไหลนะคะ เดินหน้าช่วยเหลือสังคมแล้วก็ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะ ล่าสุดนะคะ คู่รักใจบุญพิธีกรหนุ่มคุณนิกกี้-ณฉัตรแล้วก็สาวก้อยอรัชพร ก็ได้แท็กทีมกับแก๊งเพื่อนๆทำความดีช่วยเหลือสังคมค่ะ ด้วยการจัดทำกล่องยังชีพ บรรจุอาหารแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะจำนวน ห้าร้อย กล่อง ส่งไปให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบหนักจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยคุณนิกกี้แล้วก็คุณก้อยเนี่ยก็พร้อมใจกันโพสต์นะคะ แจ้งว่ากล่องยังชีพกำลังกระจายส่งไปถึงบ้านแล้ว ให้ทุกคนรอรับด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ คนที่ได้รับของแล้วก็มีการส่งภาพกลับมาให้กับทั้งคู่ดูด้วยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลยละค่ะ ส่วนฟากฝั่งนางเอกสาวนะคะ คุณแอนทองประสม ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้เดินสายเหมาของกินต่างๆ ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าตามต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็แจกจ่ายให้กับคนในพื้นที่ หรือว่าคนที่เดือดร้อนค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเธอก็ได้เหมาเมนูไข่กระทะจากร้านค้าในจังหวัดน่านนะคะ เพื่อแจกจ่ายเป็นมื้อเช้าให้กับชาวบ้านในชุมชน ได้อิ่มอร่อยกันแบบฟรีๆเลยเลยค่ะรวมถึงนำส่งให้กับโรงพยาบาลสนามนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนางเอกสาวก็ยังได้ช่วยรับซื้อกุนเชียง แล้วก็ไข่เป็ดจากร้านเล็กๆ โดยให้ทางร้านเนี่ยนำไปจัดสรรแล้วก็แจกจ่ายต่อให้กับคนลำบากในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ธารน้ำใจของคนบันเทิงนะคะ คุณผู้ชมน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณในทุกน้ำใจของทุกๆคนด้วยนะคะ